กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะพี่น้องพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าเด้อตอนนี้น้องนัดกำลังไป ส่งข้าวน้องต้านพี่น้องเอ้ย พายติบข้าวไปส่งน้องต้านเนาะก็มีสวกไก่เลยพี่น้องมีสวกไก่ในถ้วย <laughs> สำหรับเพิ่นผู้เดียว สวกไก่ถ้วยหนึ่งก็พอแล้วก็ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังไปส่งข้าวน้องตาลพี่น้องจ้า หญ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ยอยู่นาน โพดโพ อันนี้พายน้อยนี่เนาะ สอนได้แต่แม่กระดาบ่มีละหวกปีนี้ปีที่แล้วนี่ละหวกหลายหลาย โอ้ย มาลงกะ บรรยากาศยามเช้าเด้อจ้าพี่น้องเมื่อนี้ก็วันที่เก้าเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเดือนเดือนสากลอยู่ประเทศลาวก็เดือนเจ็ดเนาะ แต่ว่ายังเป็นเดือนหกทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ วันที่เก้าเดือนหกเด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นกาที่หว่านใหม่เนาะท่านผู้ชม <coughs> กาที่หว่านใหม่กำลังขึ้นเลยจ้า กำลังเขียวงามเลย กาที่ หว่านก่อนกะเขียวเขียว ใกล้สิพอดำแล้วแหละ เขียวงามขนาดเลย ผู้ แตกกอแล้วพี่น้องจ้า เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ อืมหอมกลิ่นกาพี่น้อง โอ้ย หอมกลิ่นกา หญ้ากระปุ่งเนาะตามตามคันเพราะว่างัวบ่ได้เข้ามาเนาะ อุ้ยกานาทีอะเรียรอ สีมือน้องนัดกับปันเอื้อสนี จัดไปนอนจังแข้งโลก <laughs> จัดไปนอนจังแข้งโลกว่าซั่น เพิ่นไทยหน้าหูดบ่แม่นสิแล้วแล้วบ่หรือจังได๋ <coughs> ทางนี้น่ะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง แล้วแล้วซั่น ยังแต่ขางทาง สวนมันเนาะ พูดเอาตุกน้ำมันมาตั้งไว้เลย นี่น่าสิเป็นไทยมื้อเช้านี่เนาะ ตาพี่น้องเอ้ย เขียวงามตุ้มทุ่ม บรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องลมพัดลมตี น้องตาลโทษด่วนเลยเอามาส่งข่าวพี่น้องจ้า อันที่แท้ก็ห้ากับเก้าโมง ห้ากับเก้าโมงปลาย เท่าหิวเขาแล้ว ตัก สิกินอยู่พุ่นแล้วอยู่พี่ มาพี่ว่าซาน มื้อเช้าเนี่ยแม่น้องแก้มบุ๋มมางัดเฮ็ดปัวอยู่ในไสเด้เนาะ พอน้องอเนยเห็นเฮ็ดปัวก็ซะ แม่แก้มบุ๋มมางัดเฮ็ด มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ พออเนยไทยนา ว่าแม่นยังทอๆนี่บ่ สามไห่ทั้งเทิง สามสี่ไห่ โอ้สงสัยยังสามสี่ไห่นี่แหละพี่น้อง ถ้า เธอ เป็นไงไอ้หนุ่ม ฮะ เป็นจังได
ขายข้าว
ถ่ายกินข้าวเมื่อยอะไรพะวะ
อืม
ฮะ
เหนื่อยอยู่แล้ว
โอ้ อุ้ยขอโทษพี่น้อง อ่ะ
ฟง
โอ้ไอ้หนุ่มตาน ขยันได้พี่น้องจ้า ไว้เรียบร้อยของกินพี่น้อง ถ้าเพิ่นสิกินเลย บ่มีแมงแคงบ่ฮาม แมงแคงบ่มีบ่ มันเอื้อสนีสวนนี่ก็ งามอยู่เด้พี่น้อง มันเป็นงามอยู่เด้ เป็นได้ยังเท่านี้บ่ ฮะ เออ ยังทอเห็นพี่น้องเอ้ย สิแล้วแล้ว พอเนยเล่งมาสั่นเลย บ้านเฮาก็มี บ้านเพิ่มเนาะพี่น้องเขาจะปลูกเฮือนเพิ่มหรือว่าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะปลูกอยู่ทงไห่ทงนาเลย เริ่มขยับขยายออกมาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นนั่นเอื้อยอะไรลูกลูกลุงลูกป้าเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้าน นาจารย์พ่อพี่น้องแล้วเพิ่นก็มาปลูกเฮือนอยู่นาเพิ่นเนาะ แต่ว่าบ้านป่ากะอากาศดีได้พี่น้องเอ้ยสบายสะเวิน บ่แออัดเนาะเพราะว่าเฮือนซานบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อันบ้านยังเป็นบ้านบ่ใหญ่เนาะก็เลยแบบว่าบ่แออัดพี่น้องเอ้ย อยู่สบาย อันนี้ทางออกนาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางเข้าบ้าน เสียงเพลงก็จะเปิดกระถึกพี่น้องเอ้ย <coughs> เพื่อนไก่เคียงก็จะเปิดเพลงกระถึก เปิดแต่เช้าเลยมื้อนี้ โพดโพ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดน้ำมักจับเรียบร้อยเนาะพี่น้องทางออกนาเฮา กะพอดีลมหลดเนาะเฮ็ดกะ ไหลงัวไหลยังออกก็สบายแล้วพี่น้องบัดนี้ แต่ก็ยังว่าแล่นกินนั่น <laughs> งัวแล่นกินเขากินหยังเนาะ <coughs> คือหน้าป่าเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้นะ มีปีเดียวปีนี้แหละเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาพี่น้อง เพราะว่าลูกหลานเพิ่นไปไทยเบิดเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่อนปัน ปล่อยงัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่อนปล่อยงัวขังงัวเลี้ยงงัวเลย แต่ละปีเพิ่นก็เฮ็ดคู่ปีเนาะมีปีปีเดียวปีนี้แหละเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่ใดมา คือในนาเฮาเฮ็ดประจำนาน้องนัดก็เด้นี่ขึ้นไปในบ่อไกลพี่น้อง ดีแต่ว่านาบ่ไกลบ้านเนาะ นาบ่ไกลบ้านพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิได้ย่างเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวแม่ลูกอ่อนเพิ่น
สนี่กำลังซิงอยู่ท่านผู้ชม
พูน กำลังเป็นตาสร้างเลยเท้าเสือนี่ ตอนนั้นก็พุ่งยุ่ยพุ่งย่ำแล้วนี่นะ หนาให้จำบั่มพุ่งยุ่ยแล้วนี่ ตอนนั้นก็สิเป็นไอคิวแล้วนี่แต่เบิ่งเท้านี่เพิ่นสิบ่โตผุเมื่อคือไอคิวดอกเนาะ เพิ่นจะเป็นคนโตกลมพี่น้องเอ้ย
ว้าย
นาน แม่เพิ่นไปไสเกาะ
มาเด้อมาเด้อเคี้ยวเอ้ย เคี้ยวความหน้าโถเอ้ยมาเอาลูกเด้อ มาปกคำเด้อ
อื
เขามันเกี่ยวให้
มี
ม
เลย
นี่นะ ตกไก่คือใหญ่แท้นึก
ลูกสนี
อื
ฮะ ทีนี้ไปประสานพันกับไผบ้านนี่
ม
แต่พันจะชาวบ้าน
แม่นบ่พี่เอ้ยเลขหกโตน่ะไปได้ได้โดนอยู่บ่
<laughs> อ่า
ฮะ
เฮ้ยเมื่อวานนี่อยากหัวเด้
เลขหกโตพี่น้องเอ้ยปุ้ยเฮามาอยากเล่าลายพี่น้องคันเล่าลายนั่น
ถึกเลขหกโตกินอาหยาเลย
นานๆซื้อเทื่อหนึ่งก็เฮ็ดเฮาหลาไปเลย
เฮ็ดให้หลาบอีกแล้วหยุดหยุดหยุด
เขาว่าเลขมาอีกแล้วเมื่อนี่นะ
หยุดหยุดหยุดไผว่าเฮ้ย ไผสะบัดอาจารย์ดังไปเฮ้ย
ใช้กับพันเลขมา
อาจารย์ใช้เดือนนี่ใจจะไปขานเนี่ย
เลขซื่อๆอยู่ละพัน
มื้อนี้มีแต่เลขเวียดมื้อนี้นะ
มะ
บ่ซื้อเฮา
เลขเวทนามนะครับเนาะ
เนาะบักหามเนาะ ว้าว
ลูกเด้อดิฮะ หากันได้สองเดือนจากมื้อนี่
เฮ็ดจำปั๊มอยู่หัวเพิ่นนี่นะ
สองเดือนสองมื้อ
หัวเพิ่นนี่นะ
อืม
มาทุยทุย
เอ๊ะ อืมคิ้วดกว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
คิวดกคนตากับเงินคิวกับดกคนตากับเงินเงินเงิน
หิวกระดก
อืม
เงิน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 
เอาเลยเด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยย่างมาก็
เงิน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  บาย เขียว
ไกลเติบเนาะ
ลูกสิหายละได้
ตัวอย่างไปเลย
เนี่ยขี่รถไปถ้าพอขี่มา
มันเหลื่อมตาว่ะออกมาทางเจ๊
เฮ้ยตั้งหนุ่มเสือตัวนี้ข้อโฮดบ่
บ่บ่
ก็คือถ่วงว่าข้อโฮดแทบบ่วะ
อันเคยเอาผาดบ่าเลย
ใส่
สบายดีอีกรอบเลยพี่น้องอ้าว
บ่เคยเอาผาดบ่าเลยเถื่อ
งามแล้ว
หาก็ได้สองเดือนสิอาพาธไว้แท้บ่แม่นน้องไอคิวเนาะ
บ่
อืม
ผาดบ่าบ่ได้
ไอคิวแม่ยังบอกยังบ่อุ้มขาบเลย
เออ
ถ้าอ้วนขาสั่น
โอ้ยผัดนอนอู่ก็ยาวอยู่ได้
<laughs> แม่น ถ้าแม่นจ่อยก็สิยาวอยู่ เท่าก็สิบ่เตี้ยไปได้สิเป็นสิกลางๆหั่นแหละบ่แม่นคนเตี้ยอหลีดอก
กุมมันกุมมันกุมมัน
สิเป็นคนกลางๆบ่สูงบ่ต่ำหั่นแหละ
เฮ้ยเต็งเอาเอิร์กเพิ่นมาพาดอันพาดเต็งแล้วเพิ่นก็เฮโลโลอยู่บ้านตาแท้ๆสิคิดไว้นะ
เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สนี่ก็เห็นลูกเขาจะไปสะติดประแดน
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ สบายดี
อืมอืม